รู้ยังเงินเยียวยา 5,000 บาท เจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ยึดครับ จะอ้างตามการบังคับคดีก็ไม่ได้ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมมีข้อมูลจากอธิบดีกรมบังคับคดี เกี่ยวกับเงินเยียวยา 5,000 บาท มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ นางอรัญญา ทองน้ำตะโก อธิบดีกรมบังคับคดีได้เปิดเผยว่า กรณีผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ระยะเวลา 3 เดือน ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือกรณีการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าว จะไม่ตกอยู่ในความรับผิดที่จะบังคับคดีได้ครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจึงไม่อาจบังคับคดีเอากับเงินจำนวน 5,000 บาทนี้ได้ครับ โดยกรมบังคับคดีได้ออกมาเปิดเผยข้อมูล ฉบับที่ 1/2563 เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีครับ นางอรัญญาทองน้ำตะโก อธิบดีกรมบังคับคดี เปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2563 เห็นชอบเรื่องมาตรการดูแลและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่มีต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อมระยะที่ 2 โดยมีมาตรการชดเชยรายได้ให้แก่แรงงาน ลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆ จากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 ด้วยการสนับสนุนเงินช่วยเหลือรายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน เดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2563 เนื่องจากเงินดังกล่าวนับเป็นเงินสวัสดิการที่รัฐบาลจัดสรรให้กับผู้ได้รับผลกระทบ เพื่อเป็นเงินช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ ซึ่งถือเป็นเบี้ยเลี้ยงชีพตามที่กฎหมายกำหนดครับ ดังนั้นเงินช่วยเหลือตามมาตรการดังกล่าวจำนวน 5,000 บาทต่อเดือน จึงเป็นเงินที่ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดี ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 302 วงเล็บ 1 เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจึงไม่อาจบังคับคดีกับเงินดังกล่าวได้ ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมบังคับคดี โทรศัพท์ 02-881-4999 หรือสายด่วนกรมบังคับคดี 1111 กด 79 และสำนักงานบังคับคดีจังหวัด และสาขาทั่วประเทศครับ นี่ก็เป็นแถลงการณ์จากกรมบังคับคดีครับ ที่ออกมาเปิดเผยว่าเงิน 5,000 บาทนี้จะไม่อยู่ในการบังคับคดี เจ้าหนี้ตามคำพิพากษายึดไม่ได้ครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟัง ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ